ប្រពន្ធចាស់អុយហូបត្រីប្រៃបានប្រពន្ធម៉ូថ្មីអុយហូបเนื้อย่างเมียเก่าให้ใช้เงินร้อยพอมีเมียน้อยให้ใช้เงินพันประแค่มาเมินปีเมินไม่เคยเหลือเงินให้ใช้เลยสักตัง ตอนบ้านคะเนียทำไม มองอันใหญ่
เอา คุณมากินข้าวสิ
เรียงซ้ำ
อ้าว ได้อะไรกินข้าวหน่อย
ก็มีอะไรมีแค่นี้แหละ
โอ้ กระดามพอง ประจอบประจอบโอ้โห
กินไป
อ่ะกินกันไปเอาไปเลยแม่กินกันไปไหนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกินกันไปก่อนเลย
เอาแล้วไม่กินเหรอ
อร่อยอร่อยอ่ะกินไปลูกเอ้ย ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเนี่ยช่วงยุคโควิดลูกเอ้ยกินกันไปเด้อ เราต้องกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกินลูก ใช่ไหมนะ เราคิดอะไรไหม เนี่ยปูปูกินเยอะนะ นี่กินไปแล้วจะได้แข็ง
แล้วคะ
จ้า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  จ้าจ้าเดี๋ยวยังไงเจ๊พี่ไปหานะ จ้า ขอพี่นะจ้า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  อ๋อประชุมแล้วครับเจ้านาย อ๋อครับครับผมครับ ครับด่วนเลยครับประชุมด่วนเลยครับโอ้ได้ครับ โอ้ไม่มีปัญหาครับผมครับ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 ได้ครับเดี๋ยวไงผมจะรีบไปครับ ครับผมครับเจ้านายครับครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชุมประชุมประชุม เนี่ยประไดทมประชุมได้ทุกวัน
ชุมได้ทั้งวี่ทั้งวัน
สัมมนาแต่ตามโรงแรม
ชุมตลอด
ร่วมเคลียแกล้มตามเรียน
ชุมจริงหรือเปล่าวะ
อ่าน จัดบอลกันเพนพาปา
กลางคืนก็ประชุม
ตามศาลาแถวสัน
เดือนหนึ่งชุม 10 ครั้ง 20 ครั้ง
อย่าง เมียนกระหม่อม
อ่ะกินกินไปลูกมีอะไรก็กินกินไป
อร่อยแท้
ขานั้นก็ประชุมอย่างเดียว รู้จริงหรือไม่จริงนี่
แม่เดี๋ยวพ่อไปประชุมกันนะโอเค
ประชุมประชุมประชุม เนี่ยประไดทมประชุมได้ทุกวัน สัมมนาแต่ตามโรงแรม เนื่อมเคนียแกล้มตามเรียนอาหาร จัดบอน
เออ
กันเทนพา
สมาคมรักครอบครัว
ตามศาลาแถวซุ้มเนื้อย่าง เมียนกระมงอังไซ